สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า ปลายปี 2568 น้ำท่วม 3 เมตร หมอปลายเตือนระวังภัยพิบัติใหญ่อีกครั้ง หมอปลายประกระซิบเตือน ปลายปีระวังน้ำท่วม พลังโซเชียลแห่แชร์คำทำนายหมอปลาย เมื่อเดือนพฤษภาคม 2568 ถึงสถานการณ์ร้อนระอุทางการเมืองไทยกับคำทำนายนายกคนใหม่ พร้อมดีลลับ ล่าสุดพูดถึงอีกครั้ง หลังน้ำท่วมเชียงรายหนักล่าสุด โดยหมอปลายเผยคำทำนายในรายการไทยรัฐทอล์กถึงภัยพิบัติครึ่งปีหลัง 68 ที่ยังวางใจไม่ได้ ยังมองเรื่องของน้ำท่วมซ้ำที่เดิมแต่ว่านอกกรุงเทพ จากที่เคยท่วม 2 เมตร มันท่วมเป็น 3-4 เมตร และน้ำจะไปอยู่ที่ไหนล่ะ ยังไงก็ต้องหาทางเกลี่ยออกไปอยู่ดี และน้ำทะเลน่ะหนุนสูงจะไปไหนล่ะ อันนี้คือสิ่งที่ปายกลัว ณ ปัจจุบันควรระวังช่วงปลายปี ที่อัปเดตนะคะ คือช่วงกันยาถึงพฤศจิกาให้ระวังน้ำท่วมใหญ่ในพื้นที่ซ้ำซาก กรุงเทพไม่หนักค่ะ น่าจะระวังอยุธยา ราชบุรี สุพรรณบุรี แถบนั้นให้ระวัง ครั้นพิธีกรถามว่า แผ่นดินไหวกรุงเทพยังต้องระวังอยู่ไหม หมอปลายกล่าวว่า มีค่ะ แต่ไม่หนักแล้ว ไม่เท่าที่ผ่านมา แต่สั่นไหวโครมคราม ตกแบบนี้มี ทั้งนี้ผู้ทำนายได้กล่าวว่า ไม่ได้มีการต้องการให้ประชาชนนั้นตื่นตระหนก เพียงแต่ให้ตั้งรับไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ กับเหตุการณ์ที่อาจจะมาถึงหรือไม่มาถึงนั่นเอง ผ่าดวงการเมืองซินแสภานุวัฒน์เคาะอนุทินดวงแรงแคนดิเดตนายกคนใหม่ ผ่าดวงการเมืองซินแสภานุวัฒน์พันวิชาติกุลเคาะการเมืองอนุทินพลิกดวงชะตาประเทศชัยเกษมดื้อเงียบทักษิณคุมไม่อยู่ ต้นหนูแหม่มดวย หนูแหม่มสุริวิภาหัวตัวของโหรการเมืองคนดังซินแสภานุวัฒน์พันวิชาติกุลผ่าดวงการเมืองนักการเมืองวิเคราะห์ใครจะมีดวงนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่ 32 พร้อมดูโง่เฮงใครราศีจับมีโอกาสพลิกชะตาดวงของประเทศ วงเล็บโง่เฮงคุณชัยเกษมมีโอกาสจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีไหม ซินแสภานุวัฒน์บอกว่าเป็นคนตาเล็กมีความระวังเกิดปีชวดเดือนวอกและวันมะแมชวดเป็นคนฉลาดรู้จักหลบหลีกไม่ปะทะและมีวอกฉลาดรู้จักแก้ปัญหาเฉพาะหน้าดีมีหลักอารมณ์ส่วนวันแพะเป็นแพะรับบาปต้องแบกภาระคนและเป็นคนดื้อเงียบฉะนั้นคนนี้ถ้าจะให้ทักษิณขอบอกว่าคุมไม่อยู่นะบอกทักษิณไว้ก่อนถ้าจะขึ้นมาเป็นตัวแทน วงเล็บและถ้าแคนดิเดตนายกเป็นคุณอนุทินมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ท่านอนุทินเกิดปีมะเมีย 13 กันยา 2509 อายุอยู่ใน 59 ย่าง 60 อยู่ในเคราะห์ เพราะเป็นงูพันขาม้าพลวันพลเกแต่เดือนธันวาปีนี้พ้นเคราะห์แล้ว ถ้ามีการเลือกตั้งในปีหน้าดวงท่านน่ะเด่นมาก โงเห้งท่านคางสวย ขึ้นมาปากกลางปากบนปากล่างและคางสวยแต่ปีนี้น่ะดวงยังวุ่นวายเพราะอยู่ในเคราะห์และปีไม่เกื้อหนุนเลยต้องวิ่งจนวุ่นวายแต่ดูแล้วน่าจะได้ แต่ก็ยังมีอุปสรรคและปัญหาเดือนยังไม่มีปัญหาที่ชงหรือว่าอะไรเป็นเดือนลิงวานอนอาละวาดเดือนกันยาจุกจิกกระแนะกระแหนคุยเขี่ยสารพัดอย่างเดือนตุลาปืนไฟระวังจะมีปัญหากับบ้านเมือง รวมดวงเมืองบ้านเมืองไปหน่อย ซึ่งคุณอนุทินนั้นขึ้นมาตอนนี้ อาจารย์กล้าพูดเลยว่าโงเห้งน่ะท่านดีเอาคนที่ดีๆขึ้นมาบ้านเมืองมักจะไปได้ดี
อาจารย์โอเล่เตือนครึ่งปีหลังจับตาภูเขาไฟไม่อยากให้คำทำนายเป็นจริง ภายหลังเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อ 28 มีนาคม 2568 คนไทยยังคงตื่นตระหนก ล่าสุดชาวเน็ตได้แชร์กันคลิปคำทำนายของอาจารย์โอเล่ยานสัมผัสที่เคยเตือนล่วงหน้าว่าจะเกิดแผ่นดินไหวช่วงต้นปี 2568 ซึ่งสอดคล้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ล่าสุดอาจารย์โอเล่ยานสัมผัส โดยตรงได้ออกมาเผยแพร่ถึงดวงช่วงครึ่งปีหลัง 2568 ยังคงต้องเฝ้าระวังโดยเฉพาะภูเขาไฟ โดยล่าสุดระบุว่า ตามหลักโหราศาสตร์ต้องจับตาดูดาวอังคารเรื่องของภัยพิบัติสงครามหรือธรณีวิบัติภัยอุบัติเหตุต่างๆไฟไหม้แผ่นดินถล่มแต่ต้องจับตาดูครึ่งปีหลังในแถบวงแหวนแห่งไฟเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เอเชียใต้หมู่เกาะแถวอินโดนีเซียต่างๆให้ระวังภัยพิบัติจะมีแผ่นดินถล่มแล้วมีคลื่นน้ำ ต้องจับตาที่เคยพูดไว้นานแล้วคือภูเขาไฟฟูจิและภูเขาไฟที่อินโดนีเซียไม่อยากให้เกิดขึ้นจริงไม่ได้มีเจตนาจะให้เกิดปีนี้ถือว่าเป็นงูที่ดุปีมะเสง 2568 ถือว่าหนักที่สุด 12 ปีนักษัตร อยากจะบอกว่าอยากให้มีสติอยู่เสมอดีที่สุดคืออย่าประมาทคำทำนายหลวงปู่ศิลา หลวงปู่ศิลาเล่านิทานพร้อมเผยคำทำนายจุดจบปัญหาแนวชายแดนไทยกัมพูชา ผู้พิทักษ์เขาพระวิหารหลวงปู่กล่าวถึงครูบาอาจารย์ใหญ่หลายองค์ฝ่ายปราสาทเขาพระวิหารที่คอยปกป้องคุ้มครองเขาพระวิหารอยู่ในถ้ำ ซึ่งมีชื่อเป็นภาษาเขมรและช่วยเหลือคนดี โดยหลวงปู่นั้นได้แผ่เมตตาจากเทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในชั้นฟ้าต่างๆเพื่อขอความช่วยเหลือโดยทุกองค์ก็ตอบรับว่าจะช่วยที่มาของความขัดแย้งหลวงปู่เล่าว่าจุดเริ่มต้นจากพ่อใหญ่ทองชาวกัมพูชาที่ไปเรียนวิชาอาคมจากพระฤาษีในลาวและได้อาคมมาและได้นาคมาเป็นภรรยาชื่อว่าสุคนธา หลังจากสำเร็จวิชาได้กลับมากัมพูชาและมีลูกหลานหลายคนหนึ่งในนั้นก็คือพระยาละแวก ซึ่งมีนิสัยคดโกงและขอพรพ่อไปตั้งเมืองใหม่บนยอดเขาโดยมีพฤติกรรมที่กลับกรอกคล้ายกับคุณเซน พฤติกรรมของพระยาละแวกและคุณเซนนั้น หลวงปู่กล่าวว่าพระยาละแวกและคุณเซนมีพฤติกรรมเลียนแบบกันเมื่อไทยนั้นเผลอจะแอบมารบตามแนวชายแดนและเตือนว่าไม่สามารถเชื่อใจกัมพูชาได้ แม้ทหารไทยจะไม่ตอบโต้แต่ก็ยังมีการวางระเบิดเพิ่มขึ้นคุณเซนและสงครามหลวงปู่กล่าวว่าคุณเซนเป็นพญามารผู้ใจบาปที่ส่งโดรนมาสอดแนมอยู่เรื่อยๆและจากใต้เมืองบาดาลของกัมพูชามีสารมาบอกว่าความขัดแย้งนี้จะทำให้กัมพูชาพังย่อยยับไปครึ่งประเทศถึงจะยอมหยุด จุดจบของสงครามหลวงปู่ทำนายว่าความขัดแย้งจะหยุดลงก็ต่อเมื่อเมืองละแวกหรือเมืองพญามารถูกถล่มย่อยยับไปสักเล็กน้อย